จึ้งมาก ชมพู่ อารยา งัดไม้เด็ดอวดความเก๋าสวยเก๋ ออร่าเด่น กลางเมืองคานส์ ชมพู่ อารยา ดาราชื่อดังได้เดินทางไปเยือนเมืองคานส์อีกครั้ง พร้อมเดินพรมแดงอย่างยิ่งใหญ่ โดยเธอพกพาคอสตูม เมคอัพหน้าผมสวยแพง จัดเต็ม ชาวเน็ตอวย สวยจึ้งยันกะโหลก นี่แหละตัวแม่เมืองไทย ฮือฮาหนักมากทีเดียวหลังล่าสุด ชมพู่ อารยา ซุปตาร์สาวเจ้าแม่แฟชั่นไอคอนของเมืองไทย ที่ล่าสุดได้กลับไปเยือนเมืองคานส์อีกครั้ง ในงานคานส์ฟิล์มเฟสติวัลครั้งที่ 77 ซึ่งรวมเหล่าคนดังจากทั่วทุกมุมโลกมาอยู่ในงานครั้งนี้ แน่นอนว่าชมพู่ไม่ทำให้แฟนคลับชาวไทยผิดหวัง เดินพรมแดงโชว์ความเฉิดฉาย โดยลุคแรกที่ชมพู่รังสรรค์มาในวันแรกเป็นชุดราตรี ผ้ากำมะหยี่สีดำ ตัดเย็บด้วยผ้าซาตินสีครีมและสีน้ำเงิน ปักหมุดด้วยมุกสีทองสลับดำเป็นลวดลายสวยงาม ในส่วนของเครื่องประดับบอกเลยว่าระยิบระยับเต็มสู้แฟลชทั้งสร้อยคอตุ้มหูและแหวน มูลค่ารวมกว่า 120 ล้านบาท มาต่อกันในงานเมคอัพได้ช่างคิวทองอย่างป้อมวินิตเมคอัพอาร์ติสต์ประจำตัวที่รู้ใจมารังสรรค์ความงามให้ ซึ่งเมื่อชมพู่ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม น็อตวิศรุตนักธุรกิจสามีของสาวชมพู่ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมติคอนหัวใจน่ารักน่ารักใต้โพสต์ และเหล่าแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันอย่างมากมาย อาทิสวยปังยันกะโหลก คุ้มค่ากับการรอคอยสุดๆ สมฐานะตัวแม่ประเทศไทย นางฟ้าทำไมไม่อยู่บนฟ้าล่ะคะ เป็นต้น